สวัสดีครับผมนาย Tinnaphob Surawongpaiboon ครับวันนี้ผมจะมาอธิบายการเติมน้ำยาแอร์นะครับ การเติมน้ำยาแอร์มีสามแบบนะครับ คือหนึ่งนะครับดูดแรงดันสองดูกระแสนะครับสามชั่งกิโลนะครับ อย่างแรกนะครับ อธิบายนะครับ การดูดแรงดันนะครับ การเติมน้ำยาแอร์นะครับแบบดูดแรงดันนะครับ เป็นวิธีการเติมน้ำยาแอร์ที่อาศัยการตรวจสอบแรงดันนะครับ ของ น้ำยาแอร์ในระบบนะครับ โดยจะใช้เกจวัดแรงดันเพื่อตรวจสอบแรงดันในระบบนะครับ ขั้นตอนการเติมน้ำยาแอร์นะครับ แบบดูดแรงดัน หนึ่งครับ การตรวจสอบระบบนะครับ การแวะข้ามเพื่อตรวจสอบระบบแอร์นะครับ ว่ามีการรั่วไหลหรือไม่นะครับ และตรวจสอบว่าเกจวัดแรงดันทำงานได้อย่างถูกต้องนะครับ ตรวจสอบท่อแอร์นะครับ ท่อน้ำยาแอร์นะครับ และข้อต่างๆนะครับ ว่ามีการรั่วหรือไม่นะครับ ตรวจสอบว่าเกจวัดแรงดันอยู่ในสภาพที่ทำงานได้และทำงานได้อย่างถูกต้องไหมครับ สองครับ ต่อเกจวัดแรงดันนะครับ ต่อเกจวัดแรงดันเข้ากับระบบแอร์นะครับ โดยทั่วไปนะครับ จะต่อเข้ากับท่อน้ำยาแอร์ด้านต่ำนะครับ low นะครับ และด้านสูงคือ high นะครับ ต่อเกจวัดแรงดันนะครับ ด้านต่ำเข้ากับท่อน้ำยาแอร์นะครับ ด้านต่ำสำหรับ แอร์ที่มีขนาดเล็กนะครับ ถ้าเกิดเป็นแอร์ขนาดใหญ่ ต่อท่อน้ำยาแอร์ด้านสูงนะครับสามนะครับ ตรวจสอบแรงดันนะครับ ตรวจสอบแรงดันในระบบนะครับ โดยดูจากเกจวัดแรงดัน หากแรงดันต่ำกว่าปกติอาจต้องเติมเข้าไปนะครับ ตรวจสอบแรงดันด้านต่ำด้านสูงนะครับ และตรวจสอบว่านะครับแรงดันในระบบเหมาะสำหรับการทำงานของแอร์ไหมครับ สี่นะครับ เติมน้ำยาแอร์นะครับ เติมน้ำยาแอร์เข้าทางท่อด้านต่ำนะครับ ด้าน low นะครับ โดยตรวจสอบ แรงดัน อย่างต่อเนื่องนะครับ เติมน้ำยาแอร์เข้าด้านด้านท่อด้านต่ำนะครับ และตรวจสอบแรงดัน ด้านต่ำสูงนะครับ อย่างต่อเนื่อง ตรวจสอบแรงดันอีกครั้งนะครับ หลังจากเติมน้ำยาแอร์แล้ว ตรวจสอบแรงดันอีกครั้งให้เพื่อแน่ใจว่าแรงดันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับ ตรวจสอบแรงดันด้านต่ำและด้านสูงอีกครั้งนะครับ ตรวจสอบแรงดัน อยู่ในระดับที่เหมาะสำหรับการทำงานของแอร์นะครับ ข้อควรระวังครับ ควรใช้เกจวัดแรงดันที่แม่นยำนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ควรตรวจสอบระบบแอร์ครับอย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการรั่วไหลนะครับ และปัญหาอื่นนะครับ ควรเติมน้ำยาแอร์เข้าทางด้านท่อต่ำเท่านั้นนะครับ ข้อดีนะครับ และข้อจำกัด ข้อดีนะครับ สามารถตรวจสอบแรงดันในระบบได้อย่างรวดเร็ว และสามารถเติมน้ำยาแอร์ครับได้อย่างแม่นยำนะครับ ข้อจำกัดนะครับ ต้องมีเกจวัดแรงดันที่แม่นยำนะครับ และต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับแรงดันในระบบแอร์นะครับ คำแนะนำครับ ควรปรึกษาช่างที่มีประสบการณ์นะครับ หรือผู้เชี่ยวชาญในการเติมน้ำยาแอร์นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าการเติมน้ำยาแอร์นะครับ จะทำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ ควรตรวจสอบระบบแอร์อย่างสม่ำเสมอนะครับเพื่อป้องกันการรั่วไหลนะครับ และปัญหาอื่นๆนะครับ แบบสองนะครับ คือแบบ เติมเติมน้ำยาแอร์นะครับ แบบดูกระแสนะครับ เป็นวิธีการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ที่อาศัยการตรวจสอบกระแสไฟนะครับ ที่ใช้คอมเพรสเซอร์นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับทำงานได้อย่างถูกต้องและใช้น้ำยาแอร์ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับ ขั้นตอนการเติม น้ำยาแอร์ดูกระแสนะครับ ตรวจสอบระบบแอร์นะครับทำการ vacuum ตรวจสอบระบบ แอร์ว่ามีการรั่วไหลหรือไม่ และตรวจสอบว่าคอมเพรสเซอร์แอร์ทำงานได้อย่างถูกต้อง ตรวจสอบท่อน้ำยาแอร์นะครับข้อต่อต่างๆว่ามีการรั่วไหลหรือไม่ ตรวจสอบคอมเพรสเซอร์นะครับ ว่าทำงานได้อย่างถูกต้องและไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ตรวจสอบ กระแสไฟนะครับ ตรวจสอบกระแสไฟฟ้านะครับ ที่ใช้คอมเพรสเซอร์นะครับ โดยใช้เครื่องวัดกระแสไฟฟ้านะครับทำการวัด ตรวจสอบ กระแสไฟนะครับ ที่คอมเพรสเซอร์นะครับ ในขณะทำงานตรวจสอบว่ากระแสไฟอยู่ในระดับที่เหมาะสมกับการทำงานของคอมเพรสเซอร์ไหมครับ สามนะครับ การเติมน้ำยาแอร์นะครับ เติมน้ำยาแอร์เข้าทางด้านต่ำนะครับ ตรวจสอบกระแสไฟอย่างต่อเนื่องนะครับ เติมน้ำยาแอร์เข้าทางด้านท่อแรงดันต่ำนะครับ ตรวจสอบกระแสไฟครับที่ใช้โดยคอมเพรสเซอร์นะครับ อย่างต่อเนื่อง สี่นะครับ ตรวจสอบกระแสไฟอีกครั้งนะครับ หลังจากเติมน้ำยาแอร์เข้าไปแล้วนะครับ ตรวจสอบกระแสไฟอีกครั้งนะครับ เพื่อให้แน่ใจว่ากระแสไฟอยู่ใน ระดับที่เหมาะสมนะครับ ตรวจสอบกระแสไฟฟ้านะครับ ที่คอมเพรสเซอร์แอร์นะครับอีกครั้งนะครับ แล้วก็ตรวจสอบกระแสไฟฟ้านะครับ อยู่ใน ระดับที่เหมาะสมกับการทำงานของคอมเพรสเซอร์หรือไม่ครับ ข้อควรระวังนะครับ ควรใช้เครื่องมือวัดกระแสไฟฟ้านะครับ ที่แม่นยำสภาพดี ควรตรวจสอบแอร์อย่างสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการรั่วไหลและปัญหาอื่นนะครับ ควรเติมยาแอร์ครับ ทางด้านท่อต่ำเท่านั้นนะครับ ข้อดีนะครับ และข้อจำกัดข้อดีนะครับ สามารถตรวจสอบแรงดันไฟฟ้าโดยใช้คอมเพรสเซอร์แอร์ ได้อย่างแม่นยำและสามารถเติมน้ำยาแอร์นะครับ ได้อย่างถูกต้องนะครับ ข้อจำกัดนะครับ ต้องมีเครื่องมือวัดกระแสไฟฟ้าที่แม่นยำนะครับ และต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับ กระแสไฟด้วยนะครับ คำแนะนำนะครับ ควรปรึกษาช่างที่มีประสบการณ์สูงนะครับ มีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ในการเติมน้ำยาแอร์นะครับ หรือให้มั่นใจว่าการเติม น้ำยาแอร์นะครับทำได้อย่างถูกต้อง ควรตรวจสอบระบบแอร์อย่างสม่ำเสมอนะครับ การรั่วไหลปัญหาอื่นนะครับ การประยุกต์ใช้นะครับ การเติมน้ำยาแอร์แบบดูกระแสนะครับ สามารถใช้ได้กับแอร์ที่มีคอมเพรสเซอร์แบบต่างๆนะครับ การเติมน้ำยาแอร์นะครับ แบบดูกระแส สามารถช่วยลดปัญหาการรั่วไหลของแอร์ได้นะครับ ปัญหาอื่นๆนะครับ ที่เกี่ยวกับระบบแอร์นะครับ ต่อมานะครับแบบที่สามนะครับก็จะเป็นการเติมน้ำยาแอร์นะครับ แบบชั่งกิโลนะครับ การเติมน้ำยาแอร์แบบชั่งกิโลนะครับ เป็นวิธีการเติมน้ำยาแอร์นะครับ ที่อาศัยการชั่งน้ำหนักของน้ำยาแอร์ครับที่เติมเข้าในระบบแอร์นะครับ โดยใช้เครื่องชั่งน้ำหนักที่มีความแม่นยำนะครับ ขั้นตอนนะครับ การเติมน้ำยาแอร์แบบชั่งกิโลกรัมนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ตรวจสอบระบบนะครับทำการ vacuum เพื่อตรวจสอบนะครับผม ว่ามีการรั่วไหลหรือไม่นะครับ และตรวจสอบว่าท่อน้ำยาแอร์นะครับท่อข้อต่างๆนะครับอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ การตรวจสอบนะครับ น้ำยาแอร์นะครับ ของข้อต่างๆมีการรั่วไหลหรือไม่นะครับ ตรวจสอบว่าระบบแอร์นะครับอยู่ในสภาพที่ดีหรือไม่นะครับ ชั่งน้ำยาแอร์นะครับ การชั่งน้ำยาแอร์นะครับ แอร์ที่เติมเติมยาเข้าไปนะครับ โดยใช้เครื่องชั่งนะครับ ที่มีความแม่นยำนะครับ ชั่งน้ำหนักของน้ำยาแอร์นะครับ ที่เติมเข้าไปในระบบแอร์นะครับ ตรวจสอบน้ำยาแอร์นะครับ มีคุณภาพดีและเหมาะสมกับการใช้งานหรือไม่นะครับ เติมน้ำยาแอร์นะครับ เติมน้ำยาแอร์ เข้าทางท่อแรงดันต่ำนะครับ ท่อ low นะครับ โดยชั่งน้ำหนักของน้ำยาแอร์นะครับที่เติมเข้าไปใน ระบบแอร์อย่างต่อเนื่องนะครับ ตรวจสอบปริมาณน้ำยาแอร์นะครับ ตรวจสอบปริมาณน้ำยาแอร์นะครับ ที่ เดินเข้าไปในระบบแอร์นะครับ ตรวจสอบว่าปริมาณน้ำยาแอร์ที่เติมเข้าไปในระบบแอร์ตรงกับปริมาณที่กำหนดหรือไม่นะครับ ข้อระวังนะครับ ควรใช้เครื่องชั่งที่มีความแม่นยำสูงนะครับ อยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ควรตรวจสอบ ระบบอย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วไหลนะครับ และปัญหาอื่นนะครับ ควรเติมน้ำยาแอร์นะครับ เข้าทางด้านท่อต่ำเท่านั้นนะครับ ข้อดีนะครับ และข้อจำกัด ข้อดีสามารถเติมน้ำยาแอร์นะครับ ได้อย่างแม่นยำและต่อเนื่องนะครับ ปริมาณที่กำหนด ข้อจำกัดนะครับ ต้องมีเครื่องชั่งน้ำหนักที่แม่นยำนะครับ และต้องมีความเข้าใจเกี่ยวกับปริมาณน้ำยาแอร์นะครับที่ต้องการ คำแนะนำนะครับ ควรปรึกษาช่างนะครับ ที่มีประสบการณ์หรือผู้เชี่ยวชาญในการเติมน้ำยาแอร์นะครับ เพื่อให้แน่ใจว่าการเติม น้ำยาแอร์นะครับทำได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยนะครับ ควรตรวจสอบระบบแอร์นะครับ อย่างสม่ำเสมอนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วไหลนะครับ การประยุกต์ใช้นะครับ การเติมน้ำยาแอร์แบบชั่งกิโลนะครับ สามารถใช้ได้กับ ระบบแอร์ที่มีขนาดต่างๆนะครับ ขอบคุณครับ